กราบสวัสดีนักลงทุนทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะ วันนี้เป็นการวิเคราะห์ก่อนเกมนะครับ วันที่ 12 ตุลาคม พุทธศักราช 2565 นะครับ เป็นการวิเคราะห์ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ ผมก็ได้เลือกคู่ที่ผมคิดว่ามีโอกาสที่นักลงทุนทุกท่านจะกินเต็มแล้วก็โกยเงินเป็นกอบเป็นกำได้นะครับ คู่แรกก็เลือกไปในส่วนของ ทีมบาร์เซโลนาเปิดบ้านรับการมาเยือนของอินเตอร์มิลานนะครับ คู่ที่ 2 จะเป็นคู่ในส่วนของนาโปลีครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม ซึ่งมองว่าคู่แรกผมว่าโอกาสก็ประมาณ 70% นะครับ แต่คู่ 2 ผมว่า 90% นะ ผมค่อนข้างมั่นใจในคู่ที่ 2 นะ ถ้าเพื่อนๆฟังให้จบก็รับรองได้ทีเด็ดแน่นอนครับผม มาในคู่แรกกันก่อนเลยครับ เป็นนาโปลีนะครับ เปิดบ้านแล้วก็มาเยือนของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม นัดแรกก็เป็นนาโปลีนะชนะไป 6-1 นะครับแฮนดิแคปตอนแรกก็เปิดมาครึ่งควบลูกนะครับ ตอนนี้ผมว่าราคามีโอกาสไหลนะ น่าจะไหลไป 1 ลูกแล้วหรือเปล่านะ ขอดูแป๊บหนึ่ง ใช่แล้วครับ ก็ราคาตอนนี้ไหลไป 1 ลูกนะ นาโปลีช่วงนี้ฟอร์มค่อนข้างโหดเลย มาดูของนาโปลีกันก่อนเลยนะครับ นาโปลีผมถึงบอกฟอร์มโหดยังไง 10 นัดหลังสุดนะครับ ชนะถึง 7 แพ้แค่ 3 นะ แล้วก็เหมือนแพ้เหมือนเสีย 3 แมตช์เป็น 3 แมตช์ช่วงแรกๆนะครับ หลังจากที่นาโปลีจูนติดเริ่มตั้งแต่แมตช์ที่ชนะลาซิโอ 2-1 ก็ชนะแทบจะยาวเลย แล้วก็ไปสะดุดอีกแมตช์หนึ่งก็คือชนะสเปเซียเพียง 1 ลูกนะ ก็เสียไป ก็ฟอร์มค่อนข้างดีมาสรุปผลกันก่อนเลยในส่วนของนาโปลีนะครับ ในส่วนของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็ชนะทั้ง 3 นัดนะ แมตช์แรกก็ชนะในส่วนของลิเวอร์พูล 4-1 นะครับ แมตช์ที่ 2 ก็ไปเยือนกลาสโกเรนเจอร์ก็ชนะ 3-0 แล้วก็ แมตช์ต่อมาก็ไปเยือนอัมสเตอร์ดัมก็ชนะ 6-1 ผมชอบนาโปลีตรงที่ว่ากองหน้ามันมีความเร็วค่อนข้างสูงอ่ะแล้วทำให้คู่ต่อสู้ต้องยอมเสียใบแดงเพื่อตัดเกมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกลาสโกเรนเจอร์แล้วก็อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมที่เจอกับนาโปลีก็โดนใบแดงทั้งคู่นะ แล้วก็ฟอร์มในลีกก็ค่อนข้างโหดครับ คือยิงขาดตลอด ยิง entertain เป็นผมว่านาโปลีเป็นทีมหนึ่งที่ entertain บอลได้สนุกมาก ยิงคือยิง ผมว่าต้องการเป้าหมายปีนี้อาจจะมองไปถึงแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้เลย รวมถึงเป็นการแบบสร้างฐานแฟนบอลกลุ่มใหม่ๆด้วยนะครับ แมตช์ต่อไปก็ รับการมาเยือนของโบโลญญาไม่ต้องเก็บตัวนะ เพราะโบโลญญาก็ไม่ใช่ทีมที่เป็นทีมดังเป็นทีมใหญ่อะไรมากมายนะครับ วันนี้ก็มาดูในส่วนของ อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมกันบ้างอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมก็ ลุ้นเหนื่อยหน่อยนะครับ ในส่วนอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม10 นัดหลังสุด กินเงินแค่ 4 ครั้งเสมอ 1 ครั้งเสีย 5 ครั้งมาดูในส่วนของ ผมวิเคราะห์ในส่วนของเพียงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้วกันนะครับ แมตช์แรกก็ เปิดบ้านชนะกลาสโกเรนเจอร์ไปถึง 4-0 แมตช์ที่ 2 ก็ไปเยือนริเวอร์พูลนะครับแพ้ 2-1 แมตช์ล่าสุดก็เปิดบ้านแพ้นาโปลีไปถึง 6-1 ก็ฟอร์มยังไม่ดีนะครับเหมือนจะอยู่ท้ายตารางด้วยนะในส่วนของ แจ็คอัมสเตอร์ดัม มาดูสรุปตารางคะแนนเลยครับในกลุ่ม A นะครับ อันดับ 1 เป็นในส่วนของนาโปลีแข่ง 3 ชนะ 3 ได้ถึง 13 เสียแค่ 2 นะ มี 9 แต้มผมชอบนาโปลีตรงที่ว่าเกมรับค่อนข้างดุดันนะ แล้วก็มีตัวที่ผมชอบเป็นคนเอเชียด้วยนะ ค่อนข้างเชียร์แล้วก็ ไม่พอแล้วขึ้นมาโหม่งบ่อยๆนะ ผมชอบมากตัวนี้นะครับ ในส่วนของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะครับ อยู่อันดับ 3 ในกลุ่ม A แข่ง 3 ชนะ 1 แพ้ 2 ได้ 6 เสีย 8 นะ มีแค่ 3 แต้ม ก็มีโอกาสเข้ารอบนะ ถ้าไปวัดกับลิเวอร์พูลและเก็บแต้มจากลิเวอร์พูลได้ก็มีโอกาสเข้ารอบอยู่นะแจ็คอัมสเตอร์ดัมนะครับ ผมว่าสายนี้ชัวร์ๆเป็นในส่วนของกัสโกเลนเจอร์นะ ที่ไม่เอาอ่าวเลยมีแค่ได้ศูนย์เสียไปถึง 9 นะ ก็มาดูในส่วนของตัวที่คาดว่าจะลงในส่วนของนาโปลีก่อนเลย นาโปลีวันนี้มาในส่วน 4-3-3 นะครับ ก็มีผู้รักษาประตูในเป็นของเมเลตนะครับ แล้วก็ แบ็กซ้ายจะเป็นโอลิเวล่านะครับ นี่เซนเตอร์ตัวเก่งนะครับมินเจนะครับ คู่กับว่า ลามานินะครับ แล้วก็แบ็กขวาจะเป็นลอเรนโซนะครับ ส่วนตัวผมชอบมินเจมากเป็นกองหลังที่ โอ้เข้าบอลหนัก เข้าบอลแน่น จ่ายบอลแม่น แล้วก็ในลีกนะ เกมในลีกผมพูดถึงเกมในลีกนะ ชอบขึ้นมาโหม่งทำประตูได้ทำประตูไปถึง 2 ลูกแล้วนะครับ ก็วันนี้กองกลางก็จะเป็นของ อากาซ่านะครับ แล้วก็เป็นโรบัตกาแต่เหมือนจะไม่ใช่ตัวนี้นะ กองกลางในส่วนของตัวรุกนะครับ กองกลางอีกตัวหนึ่งจะเป็นเอนดอกเบเล่นะ ผมคิดว่าเป็นเอนดอกเบเล่มีโอกาส จะลงมากกว่า เพราะว่าเป็นกองกลางของตัวรับ นะแป๊บหนึ่งนะครับ ขอ ผม ลืมแท็บโอเคครับ แล้วก็กองหน้าเป็นในส่วนของ โอ้ เป็นโลซาโน่นะครับ แล้วก็เลสปาโดลีแล้วก็เป็นในส่วนของสควารัสสกาเลียนะครับตัวนี้ก็top form มากนะครับ ตอนนี้เป็นดาวซัลโวของนาโปลีนะ ยิงไปถึง 5 นะ ยิงไปถึง 5 ลูกดาวแล้วก็ส่วน top assist จะเป็นของรุยนะครับ ไม่ได้ลงนะยังน่าจะยังไม่ได้ลงนะครับ มาในส่วนของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมมาในแผนเก่งเหมือนกัน 4-3-3 แต่วันนี้น่าจะเป็นในส่วนของ มีโอกาสจะเปิดแรกเหมือนกันนะก็เพราะว่าอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมต้องการแต้มจากแมตช์นี้อย่างน้อย 1 แต้ม เพื่อจะไปตัดแต้มกับเกมที่เจอกับลิเวอร์พูลเพื่อแย่งกันเข้ารอบนะครับ ก็จะเป็นพาสเวอร์นะครับ แล้วก็แบ็คขวาจะเป็นเรสนะครับ เซนเตอร์จะเป็น ทิมเบอร์คู่กับบาเซลนะครับ แล้วก็แบ็คซ้ายจะเป็นเดรี่บินนะครับ แล้วก็เซตสามกองกลางจะเป็นอัลเรส กูติดแล้วก็เป็นเทเลอร์นะครับ ส่วนกองหน้าก็จะเป็นบ๊อบบี้เบิร์กควายแล้วก็ เบอร์กุยนะ เบอร์กุยฟอร์มค่อนข้างดีนะในทีมอ่ะ ในลีกเป็นยังไง ใช่ เพราะว่าเบอร์กุยเนี่ยเป็น เป็น top assist นะ ผมไม่แน่ใจใช่เป็น top assist ในส่วนของ อาแจ็คนะครับ แต่ว่า ดาซันโวของ อาแจ็คจะเป็นในส่วนของเบิร์กไกวนะ ยิงไป 6 ลูกนะ ก็ค่อนข้างเยอะนะ 6 ลูกนี้ถือว่าไม่ธรรมดา แต่อย่าลืมนะในส่วนอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมเนี่ยเป็นทีมที่entertain ในลีก ยิงในลีก ยิงเป็นกอบเป็นกำอยู่แล้วนะครับ ก็สรุปวันนี้ผมชอบในส่วนของนาโปลีนะ เหตุผลที่ชอบก็คือนาโปลีอ่ะผมมองว่าเล่นในบ้านได้ข้อได้เปรียบแล้วนาโปลีเหมือนช่วงหลังๆอ่ะฟอร์มดีกินเงินตลอดกินเงิน ยิงขาด ยิงกระจุย ไม่ค่อยเก็บตัวผู้เล่น ถึงเก็บก็มีตัวเจ๋งๆ คอย rotation ทีมคอย support ผมว่าโค้ชเก่งด้วยนะครับ โค้ช rotation แผนค่อนข้างดี กองหน้าอันตรายและผมชอบตรงที่ว่านาโปลีอ่ะชอบเรียกใบแดงได้ด้วยมันเป็นอารมณ์ที่เอาตรงๆมันทำค่อนข้างยากนะ แต่เขาเรียกได้2แมตช์ติดผมก็ดูดี แล้วก็ในส่วนอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมผมลืมบอกไปว่ากองหลังที่โดนใบแดงก็จะไม่ได้ลงกองหลังตัวหลักนะ ไม่ได้ลงในส่วนของทาดิตนะ คือทีมมันไม่100%ไง ผมก็เลยเลือกนาโปลี ถ้าต่อลูกนึงผมว่าไม่แพง ผมว่าลุ้นนะวันนี้ผมให้นาโปลีชนะ 2-0 3-0 นะครับ ก็มาดูอีกคู่หนึ่ง อีกคู่หนึ่งเป็นในส่วนของบาซ่านะครับ เปิดบ้านรับการมาเยือนของอินเตอร์มิลาน ราคาไหลขึ้นนะ เป็นลูกควบลูกครึ่ง แมตช์แรกผมก็ให้ไปในส่วนของบาซ่านะ คือรูปเกมดีอะแต่ว่าเป็นมันแปลกๆยังไงไม่รู้อะเหมือนกับมันเล่นดีแค่ตัวเดียวแล้วเพื่อนอะมันไม่ support และการ rotation ของ rotation ฟุตบอลอะมันค่อนข้างช้า การเทบอล การเปลี่ยนบอลไปกราบซ้ายไปกราบขวา ลาฟินยาก็ยังงงๆ ไม่เข้าใจเกมในส่วนของเกมแรกนะครับ มาดูในhead to head กันก่อนเลยนะครับ ผมย้อนไปแค่ 2 นัดล่าสุดละกัน นัดแรกก็บาร์ซ่าชนะ 2-1 นัดล่าสุดก็เป็นส่วนอินเตอร์ชนะในบ้าน 1-0 นะครับ ก็มาดูในส่วนของฟอร์มล่าสุดของบาร์เซโลนาบาร์เซโลนา10 นัดล่าสุดกินเงิน 5 เสมอ 1 แพ้ไปถึง 4 นะ ในส่วนของ UCL ก็เปิดบ้านรับการมาเยือนของวิตอเรียเพลเซนก็ชนะไป 5-1 นะครับ แล้วก็บุกไปแพ้บาเยิร์นมิวนิก 2-0 แล้วก็บุกไปแพ้อินเตอร์มิลาน 1-0 แมตช์นี้ไม่น่าแพ้น่าออกเสมอแต่มันโดนสวนอ่ะแล้วมันไม่มีใครลงแล้วเหมือนเซนเตอร์จะไม่ใช่เป็นเซนเตอร์ตัวหลัก คือบาร์เซโลนาตอนนี้ทีมมีปัญหานิดหน่อยนะผมมองว่าการขับเคลื่อนบอลในแดนหลังอ่ะไปยังแดนหน้ามันค่อนข้างทำได้ช้า แล้วก็มีตัวเจ็บที่เป็นตัวหลักค่อนข้างเยอะนะ ผมมองในประเด็นนี้ของบาร์เซโลนาเป็นหลักนะครับ ก็แมตช์ต่อไปบาร์เซโลนาหูต้องไปเจอต้องบุกไปเยือนเรอัลมาดริดด้วยอ่ะ งานหนักนะบาร์เซโลนาถือว่างานค่อนข้างหนักนะ ต้องเก็บตัวผู้เล่นค่อนข้างเยอะเลยแหละเนาะ ก็มาในส่วนของอินเตอร์มิลานกันบ้างอินเตอร์มิลาน10 นัดหลังสุด กินเงินแค่ 3 เสมอ 1 แพ้ไปถึง 6 ใน UCL เป็นไงกันบ้างก็แมตช์แรกก็เปิดบ้านแพ้ในบาเยิร์นมิวนิก 2-0 นะครับ แมตช์ต่อมาก็ บุกไปชนะวิกตอเรียเพลเซน 2-0 แมตช์ล่าสุดก็ชนะบาร์เซโลนาในบ้าน 1-0 ฟอร์มในลีก 4 นัดหลังสุดก็อินเตอร์ก็ชนะโตริโน่ 1-0 นะครับ บุกไปแพ้อูดิเนเซ่ 3-1 แล้วก็ในส่วนของเล่นในบ้านก็แพ้ AS โรม่า 2-1 บุกไปชนะ ซัสโซโรนะครับ 2-1 เกมเยือนเป็นยังไงอินเตอร์ แป๊บหนึ่งนะครับ ผมขอดูเกมเยือนอินเตอร์นิดหน่อย เกมเยือนอินเตอร์ก็ชนะ แพ้ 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 ชนะ โอ้เกมเยือนอินเตอร์ไม่ค่อยดีนะครับ เกมเยือนในส่วนของอินเตอร์มิลานไม่ดีนะ ไม่ดี ถ้าชนะแบบชนะไม่ขาดชนะไม่ได้กินเงิน ผม ว่าไม่ชนะดีกว่านะ แพ้ซะส่วนใหญ่เห็นไหมมีชนะแค่อันหนึ่งอันนี้ก็ชนะครึ่งนะแมตต์ต่อไปอินเตอร์เจองานหนักไหมแมตต์อินเตอร์ เปิดบ้าน ไม่หนักนะแมตต์ต่อไปของอินเตอร์มันไม่หนักเท่าไหร่นะครับ เจอทีมกลางๆ ก็ทั้ง 2 ทีมอยู่ในกรุ๊ป C นะครับ อันดับที่ 2 เป็นในส่วนของอินเตอร์มิลานแข่ง 3 ชนะ 2 แพ้ 1 นะครับ ได้แค่ 3 เสีย 2 นะ มี 6 แต้ม ในส่วนของบาร์เซโลนาก็อันดับ 3 นะครับ แข่ง 3 เหมือนกันนะ ชนะ 1 แพ้ 2 ได้ 5 เสีย 4 มี 3 แต้ม กรุ๊ปนี้ผมมองว่าต้องลุ้นในส่วนของบาร์เซโลนากับอินเตอร์มิลานนะ ต้องลุ้นกัน ถ้าบาร์เซโลนาแพ้แมตช์นี้ มีโอกาสปิดกล่องตัวเองเลยนะครับ มีโอกาสปิดกล่องเลยเพราะวิเรียพาวเซนไม่เอาแล้ว คือบาร์เซโลนาวันนี้ต้องมาชนะ แต่ ผมมองว่าศักยภาพของทีมบาร์เซโลนามันไม่พร้อมขนาดนั้นอ่ะ มันไม่พร้อมที่จะชนะ นะมาดูตัวเลยกันก่อนเลยครับบาร์เซโลนามาในแผน 4-3-3 ผู้รักษาประตูเป็นสเตเกนนะครับ แบ็กซ้ายเป็นอลอนโซ เซนเตอร์คู่เป็นกาเซียคู่กับปิเก้ แบ็กขวาเป็นโรเบโตนะครับ สามกองกลางจะเป็นเปรดี้บุสเกตแล้วก็กาวี ผมมีโอกาสที่กาวีจะไม่ได้ลงนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ ฟันเดเบกหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ ไม่ใช่ เดอจองขออภัยครับเดอจองสามกองหน้าก็จะเป็นน่าจะเป็นชุดนี้นะ เป็นอันซูฟาติ แล้วก็เป็นเดมเบเล่ แล้วก็เป็นเลเวนดอฟสกี้ทำไมผมถึงมองว่าเป็นอันซูฟาติ เพราะว่าในส่วนของผมว่าลาฟินยามันเห็นแก่ตัวไปครับ มันจ่ายบอลไม่ค่อยได้ บางทีเพื่อนวิ่งไปแล้วมันไม่จ่าย มันไม่เหมือนกับเดมเบเล่อะที่มันแบบกระชากแล้วมันจ่ายกระชากแล้วคอร์สมันต่างกันค่อนข้างเยอะแล้วเดมเบเล่มันได้2เท้า แล้วส่วนของลาฟินยามันได้เท้าเดียวเนาะ มันได้แค่ข้างซ้าย แต่ฟาติได้2เท้าแต่ไม่รู้จะเปิดไหมแล้วกองเซนเตอร์ผม วันนี้ผมไม่ชอบนะ เป็นกาเซียคู่กับปิเก้ทั้งสองคนออกบอลค่อนข้างช้า ถ้าเป็นผมนะใจผมอะผมจะเอาบุสเกตออก ผมจะเอาเป็นกาวีแล้วก็เป็นเดอะจอง แล้วก็เป็นเปรดี้นะ ผมชอบ2กองกลางชุดนี้ แต่เซนเตอร์ โอ้มีโอกาสโดนว่ะผมไม่เชียร์ดีกว่านะมาดูในส่วนของอินเตอร์มิลาน 3-5-2 นะครับ วันนี้เป็นโอนาน่าสเคเนีย จิลนะครับ แล้วก็เป็นบัสโตนี่นะ วันนี้ไม่ใช่ดูมฟรีนะ เหมือนจะไม่ใช่ดูมฟรีนะ ส่วนของ วิงแบ็กขวา กลาง 3 ตัวจะเป็นบาเรล่าชูฮานุกรูตัวเก่ง แล้วก็ยิงแมตช์ที่แล้วด้วยนะครับ มาคิเตยา แล้วก็มา ไดมาโครนะครับ แล้วกองหน้า 2 ตัวก็เป็นมาร์ติเนสคู่กับเอลิชิโก ในส่วนตัวนี้ผมติดแค่ในส่วนของมาร์ติเตยานะ เหมือนเกมที่แล้วก็ไม่ได้มีส่วนกับร่วมกับเกมเยอะ มากมายจนเปลี่ยนเกมหรือทำอะไรได้เลยนะ แต่ผมชอบในส่วนของมาร์ติเนส ชูฮานุกู บาเรล่ามากกว่านะ ค่อนข้างดีค่อนข้าง เนี่ยโชฮานุกูผมบอกแล้วทีเด็ดคือลูกยิงไกลลูกฟรีคิกนะบาเรล่าก็เหมือนกันยิงไกลได้ ชุดนี้ผมว่าอินเตอร์มิลานอ่ะถ้าตัวนี้เป็นโบโซวิชหรือว่าเป็นคอเรียน่า จะแบบ กินเต็มชนะใสๆนะ แต่ว่าเจ็บนะวันนี้ก็จะเป็นโบโซวิชเจ็บก็คอเรียก็เจ็บนะครับ แล้วก็มี โคดัสเจ็บพวกนี้ก็ไม่ได้ลงตั้งแต่ต้นฤดูกาลแล้วก็ไม่มีผลต่อเกมอยู่แล้วแต่ 2 กองกลางนี้มีผลแน่นอนเนาะในส่วนของ บาร์เซโลนาตัวเจ็บผมก็บอกไปแล้วนะครับบาร์เซโลนาตัวเจ็บค่อนข้างเยอะคอนเด้เบปาย คิสเซ่เบเยลินอโลโจคริสเตียนเซ่นตัวเจ็บมันเยอะมากอะ่ะแล้ว เหมือนแมตช์มันต้องแบ่งว่าเฮ้ยแมตช์จะเอาแมตช์นี้หรือจะเอาแมตช์หน้าด้วยมันก็ต้อง rotation ทีมเพราะว่า เสาร์อาทิตย์นี้ก็ต้องไปเจอในส่วนของเรอัลมาดริดอีกอะการจัดการตัวผมว่ามีปัญหาและการจัดตัว ค่อนข้างยากแน่นอนแล้วนักเตะก็ต้องล้าแน่นอน ส่วนตัวผมอะผมมองว่าวันนี้ผมเชียร์ไปที่อินเตอร์มิลานนะผมว่าถึงแพ้ก็แพ้ 1-0 แต่ อย่าลืมนะครับว่าอินเตอร์เกมเก่งของเขาคือเกมโต้กลับ อินเตอร์อะถ้าให้เซตบอลสู้อะเขาสู้ใครไม่ได้อยู่แล้วอันนี้ผมพูดตรงๆนะจุดเด่นของอินเตอร์อยู่ที่ลูกโต้กลับนะระวังลูกโต้กลับของอินเตอร์ให้ดีไม่ว่าจะเป็นมาร์ติเนสหรือว่า เอดินเชโก้เนี่ย โหเอดินเชโก้ก็เข้าฮอตดีนะมาร์ติเนสก็วิ่งไวโต้กลับดีแบ็กสองข้างทำงานค่อนข้างดี ก็ วันนี้ก็อยู่อินเตอร์มิลานไปนะครับคู่แรกผมก็ให้นาโปลีไปนะวันนี้ผมว่าจะเป็นวันที่สดใสของพวกเรานะครับก็ถ้านักลงทุนท่านใดชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับผมก็จะหาข้อมูลแบบนี้มาวิเคราะห์ต่อนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับOBS ไปไหนวะ